สวัสดีครับผมแม่พี่น้องชาวม่วนซื่นทีวีช่องหนึ่งหนึ่งห้าครับผม ฝรั่งมาตินมาอีกแล้วครับและคือเขาไม่ได้มาคนเดียวครับ เอาเพื่อนมานำเด้ พี่เด้ ถั่งเช่าสกัด โคดีสิบเอ็ด ถั่งเช่าสกัด โคดีสิบเอ็ด เป็นสมุนไพรปรับสภาพร่างกายขับของเสียออกจากร่างกายมาตะไกเด้พูนน่ะ เทือกเขาหิมาลัยเด้อินเดียทิเบตประเทศจีนพูนน่ะ ถ้าเป็นสมัยโบราณเราไม่มีโอกาสรับประทานสมุนไพรแบบนี้เด้ มันแพงโพดและมันเป็นของสงวนสำหรับจักรพรรดิฮ่องเต้พวกอันนี้แหละ แต่ในปัจจุบัน บริษัทเราก็ได้จัดให้ครับสะดวกที่สุดเลย ผลิตมาในรูปแบบของแคปซูลรับประทานง่ายๆครับผม กระปุกหนึ่งไม่แพงครับ เพียงแค่สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ ถ้าเป็นลูกค้าไม่กินแคปซูลเดียวก็นอนครับ กินกับน้ำอุ่นน้ำร้อนเด้ออย่ากินกับน้ำเย็นกับน้ำอัดลมน้ำเหล้าน้ำเบียร์น้ำกาแฟมันบ่แม่นดอกนะ กินกับน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่แหละ ถ้าเป็นลูกค้าคนใหม่ก็แคปซูลเดียวเด้ เพราะว่า ถั่งเช่าสกัดจะออกฤทธิ์แห้งก่อน เยี่ยวดู ไทยดู เฮียแทกดู บางคนก็ไข้ขึ้นเลยก็มีเด้ ปวดเอ็นปวดเส้นปวดขาปวดแขนไม่ต้องห่วงครับผมเด้ อันนี้เป็นเรื่องปกติของสมุนไพรถั่งเช่าสกัดเพราะว่าหน้าที่หลักของมันคือ ขับของเสียออกจากร่างกายครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่งอาการแบบนี้จะหายแล้วครับเด้หลังจากนั้น กินสองแคปซูลก่อนนอนครับกินกับน้ำอุ่นคือเขาครับเด้ เนี่ยและทุกวันนี้สะดวกที่สุดรับประทานง่ายและสำคัญที่สุด เจ้าไม่ต้องออกจากบ้านครับ โทรมาสั่งเลยปุ๊บ เราจะส่งฮอดบ้านเลยครับผมเด้ใช้ระบบ Kerry Kerry ฝรั่งก็เอิ้นว่า Kerry บ้านเราก็เอิ้นว่า Kerry ขอให้ถือโทรศัพท์ไว้ตลอดเด้สั่งไว้แล้วปุ๊บเราจะส่งปั๊บให้เจ้าเด้พนักงาน Kerry จะตามหาเจ้าในหมู่บ้านเลยครับอย่าลืมเด้ราคาไม่แพงครับ กระปุกหนึ่งสองร้อยเก้าสิบบาทครับทั้งบริษัทก็มี การขอบคุณลูกค้าทุกท่านโดยจัดโปรโมชั่นพิเศษครับผม ถ้าซื้อถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ดหนึ่งชุด คือว่าสี่กระปุกราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทมันจะมีของแถมน้ำครับก็คือ ปั๊มกดน้ำอัตโนมัติครับผมเด้บ่ต้องจ่ายเงินดอกเราจะส่งคือเขานั่นแหละฟรีเลยครับอย่าลืมเด้โปรโมชั่นพิเศษในช่วงปีใหม่ครับ ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ด สี่กระปุกหน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท มีของแถมน้ำครับเป็นปั๊มกดน้ำอัตโนมัติครับผมเด้อ และช่วงนี้ลูกค้าสั่งไว้หลายหลายเครีก็มีไอ้เมียเด้อก็จมดูดูเด้อว่าลูกค้าหลายหลายเด้อ เดี๋ยวนี้ฝรั่งมาตินจะขออนุญาตขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สั่งไว้ในมือนี้ครับผมเด้อแต่ว่า วางเพื่อนไว้ก่อน แล้วก็ขออภัยน้ำ ต้องใส่แว่นตาน้ำเพราะว่า ซุ่มเฮ็ดจะน้อยเนาะสายตาบดีครับเด้อโอเคครับลูกค้าท่านแรกเป็นคุณแม่ครับคุณแม่อุดมรุ่งเรื่อง อยู่อำเภอเดชอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเด้อ สั่งโคดีสิบเอ็ด หนึ่งสูตรสี่กระปุกแล้วก็แถม ปั๊มกดน้ำอัตโนมัติครับผมขอบคุณครับคุณแม่ครับผม ต่อไปด้วยคุณเฉลิมชัยศรีโชค อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครพูนนั่นนะ ถั่งเช่าสกัดหนึ่งชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแถมปั๊มกดน้ำอัตโนมัติขอบคุณครับคุณเฉลิมชัยครับผม โอ้หลายอยู่เนาะเฮ้ยนะ คุณนกแก้ว สมัครเขตการอยู่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ถั่งเช่าสกัดหนึ่งชุดแถมปั๊มกดน้ำอัตโนมัติครับผมขอบคุณครับ ท่านได้หมดเนาะมันหลายอยู่เนาะเออคุณบุญเลิศชมพู่ใบ อยู่ ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางพูน่ะไปทางเหนือเนาะ ถั่งเช่าสกัดซี่กระปุกแถมปั๊มกดน้ำอัตโนมัติขอบคุณครับพี่เด้อมาอีกแล้ว คุณพ่อเด้คุณพ่อสิงห์สิทธิจันทร์ตำบลบางกระเป้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ด ซี่กระปุกแล้วก็ของแถม รางวัลพิเศษช่วงปีใหม่ก็คือปั๊มกดน้ำอัตโนมัติครับผม ท่านได้แล้วเด้ คุณรัตนาสมมา ตำบลท่าอีบุญอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ดหนึ่งชุดสี่กระปุก แถมปั๊มกดน้ำอัตโนมัติครับผมนั่นแหละคนอยากได้หลายหลายเลย นี่แหละ คุณวิไลลักษณ์ อยู่ตำบลท่าตุ้มอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีพูดนั่นแหละ ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ดหนึ่งชุด แถมปั๊มกดน้ำอัตโนมัติคือกันนะครับผมเดี๋ยว โอเคมีคุณพ่อด้วยนะคุณพ่อพันทุมทน ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปากคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมถั่งเช่าสกัดซี่กระปุกแถมปั๊มกดไฟ ขอโทษปั๊มกดน้ำอัตโนมัติ หนึ่งชุดครับผมและคุณพ่อมานัท โดนพี่ไม้อยู่ตำบลแก้วหางแมวแก้งหางแมวขอโทษเด้อผมจบกศนครับ อำเภอแก้งหางแมวจังหวัดจันทบุรีพูดนั่นนะ ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ด ซี่กระปุกชุดหนึ่งแถมปั๊มกดน้ำอัตโนมัติครับผมและสุดท้ายในช่วงนี้ก็พวกคุณ คุณสมศักดิ์เชตัน อยู่ตำบลนครพนมขอโทษนครปฐม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ดสี่กระปุก แถมปั๊มกดน้ำอัตโนมัติหนึ่งชุดครับผม เรียบร้อยแล้วโทษเวนทาก้อนวินเนาะ สำหรับวันนี้ ขอแนะนำเป็นรอบสุดท้ายครับ เพื่อนที่ดีที่สุดของผมพี่เด้ ถั่งเช่า สกัด โคดีสิบเอ็ด ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ด ผู้ใดเฮ็ดเวียกเมียเฮ็ดเวียกบ่ทน มีปัญหาปวดขาปวดแขนอย่าลืมเพื่อนของเรา ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ด ถั่งเช่าสกัดโคดีสิบเอ็ดง่ายที่สุดรับประทานง่ายเป็นแคปซูลบ่แพงเด้กระปุกหนึ่งสองร้อยเก้าสิบบาท สั่งชุดหนึ่งสี่กระปุกก็ได้ปั๊มกดน้ำอัตโนมัติแถมด้วยเป็นรางวัลพิเศษในช่วงปีใหม่และสำหรับวันนี้ทางบริษัทอยากขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ ซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทหลากหลายชนิดครับผมเด้อ ในช่วงของปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยขอให้อายุยืน ขอให้แข็งแรงเฮ็ดงานได้หาเงินได้ดูแลลูกดูแลหลานได้ครับสำหรับวันนี้ มาตินกับเพื่อนมาตินทั้งชาวสกัดโควิดสิบเอ็ดก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ